สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับรายการเลยนะครับ
Innovative Wisdom ครับ
ครับผมซึ่งเราสองคนครับรองศาสตราจารย์ดรคณิสร์ แสงโชตินะครับ แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรุ่งเกียรติ รัตนบานชื่นนะครับก็จะนำความรู้นะครับทางด้านการเงินมาอธิบายทุกท่านได้เข้าใจนะครับก็วันนี้นะครับเราสองคนนะครับจะบอกว่าเลือกหัวข้อที่ต่อเนื่องจาก work from home ที่เราเคยพูดคุยกันว่าเกี่ยวข้องกับราคาอสังหาก็ได้นะฮะหรือ ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์คณิตมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
โอ้โห มีเหตุการณ์ ภัยพิบัติเลยก็ว่าได้นะนะครับเกิดทั่วโลก แต่ที่เกิดรุนแรงที่สุดก็คงหนีไม่พ้นที่ทางแคลิฟอร์เนียทาง แอล เอ นะครับ เกิดไฟป่าลุกลามใหญ่โตเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลย ไหม้บ้านเต็มไปหมด
อืม ครับอืมซึ่งก็เป็นเหตุการณ์นะครับที่อาจจะมา Impact ต่อมูลค่าของอสังหาริมทรัพย์ นะครับในอนาคตได้เช่นกันนะครับวันนี้เนี่ยนะครับเราสองคนนะครับก็เลยคิดว่าจะเอาความรู้นะครับในเรื่องของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับการประเมินว่าราคาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยควรจะมีราคาเท่าไหร่ดี นะครับวันนี้นักลงทุนเขาใช้วิธีการอะไรบ้าง ครับ นะก็ถ้าเกิดพูดถึงอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอาจารย์คณิตคิดว่าประโยชน์ของการลงทุนมันเป็นยังไงครับผม
ก็ก็ถ้าใช้คำว่าลงทุนเนี่ยนะครับก็คงอยากคาดหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างกลับมาก็มีสองทางแหละลงทุนไว้เป็นสินทรัพย์เพื่อปล่อยเช่านะครับก็ลงทุนไว้ให้เป็นสินทรัพย์ที่รักษามูลค่าเพื่อพลังขายต่อแล้วกำไรมากขึ้น
อืม ครับ อืม อืม
ซึ่งอันนี้ก็ on top จากการที่เราได้อาศัยอยู่เนาะเพราะเราใช้คำว่าลงทุนกัน
อ่า ครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าเรา ทุกคนต้องมีที่อยู่อาศัยนะก็คือ shelter เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ของการดำรงชีวิตมันก็เลยเป็นสิ่งที่ลงทุนไปแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดความเสียหายมันอาจจะยากกว่าเมื่อเทียบกับหุ้นเนาะเมื่อเทียบกับการลงทุนในประเทศอื่นนะครับ นะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่อยู่ในความต้องการอยู่ตลอดเวลา นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของเงินเฟ้อครับผมอืมอาจารย์คณิตคิดว่าสังหามันช่วยป้องกันเงินเฟ้อยังไงได้บ้างไหมครับ
ก็จริงๆแล้วเราพูดถึงเงินเฟ้อเนี่ยมันคือการที่การใช้ชีวิตของเราเนี่ยนะครับมันมีต้นทุนสูงขึ้นนะต้นทุนไม่ว่าจะเป็นการอ่า
ครับ
ปัจจัยสี่ต่างๆรวมถึงที่อยู่อาศัยด้วยนะครับดังนั้นเวลาเราพูดถึงภาวะอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มักจะมีการอ่าอ่าสะท้อนในตัวค่าใช้จ่ายในการอยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าหรืออสังหาริมทรัพย์ด้วย ถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์เองก็แปลว่าเราไม่ต้องกังวลแล้วจริงไหมเรามีที่อยู่ละเราไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้นตามสภาวะตลาดแบบรุนแรงขนาดนั้น ก็เป็นการช่วยเหลือตัวเองนะครับโดยปริยายไป
ครับผมแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเวลาเราจะตัดสินใจซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยหลายคนก็จะนึกว่าถ้าไม่ซื้อวันนี้ซื้อในอนาคตเนี่ยต้นทุนในการก่อสร้างก็อาจจะแพงขึ้นนะครับของที่มีคุณภาพเดียวกันก็อาจจะต้องใช้ราคาแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะซึ่งไอ้ตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ทำให้หลายคนเนี่ยกล้าในการซื้ออสังหาริมทรัพย์เพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยอาจจะขายในราคาที่ เท่าทุนหรืออาจจะได้กำไรด้วยซ้ำ นะครับทั้งๆที่ในบางครั้งเนี่ยตัวอสังหาริมทรัพย์อาจจะมีการเสื่อม เสื่อมหมายถึงในที่นี้ก็คือเสื่อมในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าของเก่าลงนะครับหรือของบางชิ้นเสียหายไปนะบางครั้งก็อาจจะขายได้ในราคาที่แพงขึ้นเช่นกัน
เรามาถึงสิ่งปลูกสร้างเนาะว่าจริงๆเราพูดถึงอสังหาริมทรัพย์เราก็จะพูดถึงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นอ่าบ้านอะไรก็เป็นที่ดินคอนโดอาจจะเป็นอ่าสิทธิ์นะครับสิทธิ์ตรงนั้นนะครับอ่า
ครับ อืมใช่ ครับ
แล้วก็มีตัวสิ่งปลูกสร้างที่อยู่บนสิทธิ์นั้นอีกทีหนึ่งที่มักจะต้องเสื่อมไปตามกาลเวลาอยู่แล้ว
ถูกต้องนะครับนะทีนี้นะครับประเด็นก็คือแต่ว่าการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมูลค่าที่มันจะขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับครับว่าในปัจจุบันเนี่ยมูลค่าของอสังหาริมทรัพย์นะครับส่วนใหญ่จะขึ้นลงตาม อัตราดอกเบี้ยอืม นะครับนะอาจารย์คณิตคิดว่าเป็นเพราะอะไรครับเนี่ยทำไมอัตราดอกเบี้ยเกี่ยวโยงกับอสังหาริมทรัพย์
คิดว่ามีสองส่วนเลยนะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องต้นทุนในการก่อสร้างเนี่ยก็มีดอกเบี้ยปนเข้ามาด้วยแหละเพราะว่าการก่อสร้างส่วนมากก็ต้องใช้เงินเป็นก้อนนะครับถ้าไม่มีเงินมาก่อนก็ต้องมีการกู้ยืมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับนี่ฝั่งต้นทุนนะ ฝั่งราคาซื้อขายเนี่ยที่เรามักจะพบนะครับก็คือว่าเวลาเวลาคนเราซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็ต้องมีการกู้ยืม
ครับ
แล้วเวลาอัตราดอกเบี้ยลดลงเนี่ยทำให้เราสามารถกู้ยืมเงินได้มากขึ้นในในในจำนวนเงินเดือนที่เรามีอยู่
อืม
ดังนั้นพอเรามีความสามารถในการกู้ยืมมากขึ้น
อืม
เราก็อาจจะสามารถจ่ายในราคาที่สูงขึ้นได้นะครับก็มีงานวิจัยที่อเมริกาที่ชี้ให้เห็นลักษณะคล้ายๆนี้เหมือนกัน
ได้ อืมนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะถือครองอสังหาได้ก็ต้องยอมรับครับโอกาสน้อยมากเลยที่จะมีคนคนหนึ่งนะครับสามารถซื้ออสังหาได้ด้วยเงินของตัวเองทั้งก้อน ส่วนใหญ่ยังไงก็ต้องใช้เงินกู้ในการ อ่าซื้อนะครับก็เลยเป็นที่มาครับว่าเวลาที่เราจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือแม้กระทั่งเราจะซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองเนี่ย เราต้องอาคำนึงว่าอัตราดอกเบี้ยณขณะนั้นเป็นอย่างไร นะครับถ้าเกิดอัตราดอกเบี้ยนั้นมีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับหรือมีแนวโน้มที่จะอยู่ต่ำอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ย ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ราคาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอาจจะเติบโตอย่างต่อเนื่องได้นะครับนะหรืออย่างเนี่ยในภาพนี้นะครับที่จะเห็นก็คืออัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกานะครับในช่วงปี สองพัน ก่อนที่จะเกิดวิกฤต สองพันแปด เนี่ยนะครับอยู่ในระดับต่ำมากยาวนาน นะครับก็เลยทำให้ราคาอสังหาริมทรัพย์ขึ้นต่อเนื่องเลย ครับในประเทศไทยก็เป็นเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเรามาดูประเทศไทยเนี่ยผมลองไปเก็บข้อมูลดัชนีราคาอสังหาริมทรัพย์นะครับกับหนี้ครัวเรือน นะครับนะเส้นสีดำเนี่ยคือหนี้ครัวเรือนนะครับเราก็สมัยก่อนเนี่ยหนี้ครัวเรือนเราไม่ได้อยู่ในระดับใกล้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี แบบในปัจจุบันนะ เราก็จะอยู่แถวประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับจะสังเกตเห็นครับว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมานะครับ หนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ของเราเนี่ย เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย นะครับซึ่งการเพิ่มขึ้นนี้ก็เป็นในทิศทางเดียวกับการเพิ่มขึ้นของราคาอสังหาริมทรัพย์เช่นกัน นะครับนะซึ่งในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราลองขยายระยะเวลาของกราฟนี้ออกไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอหนี้ครัวเรือนของไทยเราอยู่แถวประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ย ราคาอสังหาริมทรัพย์ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้ขึ้นอีกแล้ว นะครับก็คือนิ่งแล้ว นะครับนะคือโอกาสขึ้นแต่ละปีเนี่ยน้อยมากเลย นะครับนะอันนี้ก็เป็นปัจจัย ตัวแปรทางตรงอันนึงเลยนะครับคือเรื่องของการเป็นหนี้กับอัตราดอกเบี้ยเนี่ย นะครับที่เป็นตัวกำหนดมูลค่าอสังหาริมทรัพย์ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเรามาดู วิธีการในการประเมินละกันเพราะว่าอันนี้มันเป็นการมองแบบภาพใหญ่มากๆเนาะ นะครับเหมือนกับเป็นภาพรวมว่าดัชนีราคาเป็นอย่างไรแต่เวลาเราจะซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ย เราก็คงต้องดูเป็น ที่ๆไปเนาะนะครับว่าที่นี้ราคาควรจะเป็นเท่าไหร่
อืม
นะครับเทคนิคในการประเมินนะครับมูลค่าอสังหาริมทรัพย์แต่ละแต่ละแห่งเนี่ยทำยังไง นะครับก็ต้องยอมรับเหมือนกันนะครับว่า เราต้องต้องมีความรอบรู้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับต้องเข้าใจในเรื่องของทำเลที่ตั้ง นะครับเรื่องของวัสดุเรื่องของวิธีการก่อสร้างนะครับนะเพราะว่าปัจจัยเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นตัวกำหนด เอ่อ quality ของ product นะนะครับต้องยอมรับว่าคนที่จะซื้ออสังหาก็ไม่ใช่ว่าจะดูเฉพาะแค่ ทำเลที่ตั้งที่ดินอย่างเดียวนะครับราคาก็ขึ้นอยู่กับ quality ด้วย นะครับ
อืม
นะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ ก็มากระทบกับมูลค่าอสังหาด้วยเหมือนกันก็คือภาระในการจัดการ อืมการถือครองอสังหา มีค่าใช้จ่ายครับผม นะเป็นไปไม่ได้นะครับที่เราจะถือครองอสังหาแล้วจะไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ครับอย่างน้อยซื้อตึกซื้อห้องมาก็ต้องตกแต่ง ถ้าไม่ตกแต่งก็ยากมากที่จะไปปล่อยเช่าหรือจะขายได้ นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับก็คืออสังหาเนี่ยมีสภาพคล่องต่ำนะครับนะก็คือไม่สามารถที่จะขายได้ทันทีอาจจะใช้ระยะเวลา นะครับนะก็เลยอาจจะเป็นตัวที่ทำให้ราคาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นสูงมากเหมือนกับที่เราคาดคิดก็ได้ นะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายครับคือเรื่องของภาษี นะครับภาษีก็มีการเปลี่ยนแปลง โดยรัฐบาลในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับนะซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันอย่างในประเทศไทยก็จะมีแต่แนวโน้มที่ จะต้องมีการจัดเก็บภาษีสูงขึ้น อันนี้คือ ข้อมูลในเชิงแบบในเชิงคุณภาพนะที่เวลาเราจะซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยคือปัจจัยใหญ่ๆที่เราควรวิเคราะห์เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเป็นในเชิง quantitative หรือในเชิงการวิเคราะห์คำนวณเนี่ย นะฮะมันจะ ประเมินอย่างไรดีนะครับ วิธีแรกนะครับวิธีแรกซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะครับไม่ได้ยากเลยเขาเรียกว่า Market approach ครับผม Market approach เนี่ยในที่นี้ของผมเนี่ยก็จะหมายถึงการไปหา ราคาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมาเปรียบเทียบครับ อืม อาจารย์คณิตสอนวิชา Real Estate อยู่เวลาเราจะหา หลังอื่นมาเปรียบเทียบเนี่ยควรจะต้องประเมินยังไงบ้างไหมครับ
อ่าเบื้องต้นที่สุดเลยคือต้องทำเลใกล้เคียงกันครับทำเลใกล้เคียงกันก่อนนะครับถัดมาก็คือเป็นอสังหาริมทรัพย์ประเภทเดียวกันเช่นถ้าพูดถึงบ้านเดี่ยวก็ต้องบ้านเดี่ยวนะครับคอนโดก็ต้องเป็นคอนโดเหมือนกันคอนโดหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องนอนเป็นต้นนะครับจะให้ดีก็คือว่าอาจจะมีอยู่ในโครงการเดียวกันด้วยซ้ำถ้าเกิดเป็นลักษณะคอนโด
อืม อืม ครับ
ก็เป็นตัวการกำจัดเป็นการกำหนดกรอบก่อนนะว่าสิ่งที่เราเทียบอยู่เนี่ยนะครับเทียบเคียงกันได้จริงเพราะหลักการคร่าวๆคืออย่างนี้ครับของ
อืม
Market approach หรือตัวเทียบเนี่ยคือว่าถ้าเราสนใจบ้านหนึ่งหลังอยู่นะครับเรา บ้านหลังอื่นที่เขาขายอยู่ราคาประมาณเท่าไหร่เราก็ไม่อยากจะจ่ายแพงเกินไปจริงไหม
อืม ครับ
เราก็ต้องที่พอเปรียบเทียบกันได้นะครับมาเป็นมามาเป็นตัวตั้งต้นอันนี้คือจุดเริ่มต้นก่อนคัดกรองมาสักสองสองสามทรัพย์ที่เปรียบเทียบกัน ที่เราต้องการจะดู
ครับผมซึ่งในในความเป็นจริงเนี่ยเราจะไม่สามารถหาอสังหาริมทรัพย์อื่นเนี่ยมาเปรียบเทียบได้โดยที่มันมีคุณภาพแบบเหมือนกันหมดเลยเนาะ นะครับมันเป็นไปได้ยากมากนะครับถ้าเกิดเราจะบอกว่าเราจะเอาบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันมาเปรียบเทียบอันนั้นคืออาจจะเปรียบเทียบยากนิดนึงนะครับนะคือเวลาเราเปรียบเทียบก็ต้องเปรียบเทียบที่อ่าที่ไม่ใช่แบบเหมือนกันขนาดนั้นเพราะถ้าเกิดเปรียบเทียบแบบเหมือนกันเราก็จะไม่สามารถบ่งชี้ได้อย่างชัดเจนว่าราคาที่เราซื้อขายนั้นเนี่ยมันเหมาะสมขนาดไหน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นครับถ้าเกิดใครดู YouTube อยู่นะครับ เเวลาเราเปรียบเทียบเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราอาจจะหยิบบ้านมาสามหลัง แล้วบ้านสามหลังเนี่ยราคาไม่เท่ากันมีสี่ล้านห้า สี่ล้านสามอะไรบ้าง ทีนี้เราจะไปเอาราคาสี่ล้านห้า สี่ล้านสามมาเปรียบเทียบเลยไม่ได้ครับ เราต้องมีการไปปรับปรับราคาข้างล่างอ่าปรับราคาข้างล่างเช่นเอ่อบ้านแต่ละหลังถ้าเราซื้อเนี่ยหลังไหนมีเงื่อนไขการขายมีสนับสนุนการขายอะไรบ้างไหม นะครับหลังไหน มีโรงจอดรถหลังไหนไม่มีนะครับหลังไหนมีสระว่ายน้ำหลังไหนไม่มี คือเราต้องมีการ adjust ตัวเลขตรงนี้นะครับเพื่อให้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันได้เป็นการเปรียบเทียบบ้านที่มีลักษณะเดียวกันเราถึงจะได้มูลค่าบ้านสุดท้าย นะ ทีนี้ก็เงื่อนไขในการเอาปัจจัยมาเปรียบเทียบแล้วบวกลบตัวเลขไม่ว่าจะเป็นบวก สองแสน หรือว่าลบ สามแสน เนี่ยนะครับก็เราก็ต้องไปประเมินอีกทีหนึ่งว่ามูลค่าในการ สร้างโรงรถนะครับหรือว่ามูลค่าในการที่เราจะ มีสระว่ายน้ำมันราคาเท่าไหร่นะครับเราจะได้สามารถประเมินได้ครับว่ามันควรจะ ปรับมูลค่าเท่าไหร่ ก็จะสังเกตเห็นครับว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะครับแต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้ประเมินด้วยวิธีนี้วิธีเดียวก็ยังมีอีกวิธีการหนึ่งครับที่เขาเรียกว่า income approach ครับผม income approach ก็จะเป็นวิธีการที่เรามาประเมินครับว่าตัวเราเองเนี่ยได้รายได้จากการ มีอสังหาริมทรัพย์นั้นเนี่ยอย่างไรบ้าง นะครับนะก็ตัวแปรหนึ่งครับที่สำคัญนะครับเขาเรียกว่า net operating income นะครับหรือว่ากำไรสุทธิจากการดำเนินงานนะครับเพราะฉะนั้น net operating income นี่มันน่าจะคำนวณยังไงครับอาจารย์คณิต
หลักการเนี่ยจะคล้ายๆกับการคำนวณ อี บิทดา ของตัวธุรกิจเนาะก็คือว่าทำรายได้มาลบค่าใช้จ่ายต่างๆที่จำเป็นนะครับเรามักจะเห็นในแวดวงอสังหาริมทรัพย์เราไม่ได้เอาพวกค่าเสื่อมราคาอะไรเข้ามาใส่หรอกเราจะมีวิธีในการทรีตค่าเสื่อมราคาแตกต่างกันโดยเฉพาะถ้าเกิดเราเป็น ถ้าเกิดเราเป็นบุคคลธรรมดานะค่าเสื่อมราคาไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับเรื่อง การดำเนินงานของเรานะครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ
แล้วก็อาจารย์รุ่งเกียรติก็มีสมการ
ครับ เราก็เวลาเราคำนวณเนี่ยเราก็ไม่ควรจะเอารายได้ค่าเช่ามาอย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็ต้องมีการประเมินด้วยว่าเราจะมี occupancy ขนาดไหนจะมีช่วงเวลาไหนที่ไปห้องว่างหรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะต้องมีการประเมินพวกอัตราดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายนะครับค่าน้ำค่าไฟค่าตกแต่ง นะครับซึ่งพอเราประเมินทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับเราก็จะได้ตัวเลขที่เป็นรายได้สุทธิจากการดำเนินงาน ซึ่งไอ้รายได้สุทธิจากการดำเนินงานเนี่ยในเชิงของการประเมินมูลค่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆโดยการที่เอามูลค่าเนี้นะครับไปหารด้วยผลตอบแทนที่เราคาดหวัง นะครับอยากจะได้จากราคาอสังหาริมทรัพย์นั้น นะครับนะอย่างเช่นถ้าเกิดใครดูในสไลด์นะครับจะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเราจะได้ มูลค่ามาสักประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทต่อปี นะครับแล้วเราบอกว่าเราอยากจะได้ผลตอบแทนสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเราก็สามารถประเมินมูลค่าอสังหาริมทรัพย์ได้ประมาณ เจ็ดล้านห้าแสน บาท ครับ นะอันนี้ก็จะเป็น อีกวิธีการหนึ่งนะครับ ซึ่งทีนี้เวลาเราเอาผลตอบแทนที่เราคาดหวังมาใช้เนี่ย นะครับบางท่านก็อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรไม่ทราบว่าเอ๊ะอสังหาริมทรัพย์นี้เราควรจะคาดหวังผลตอบแทนเท่าไหร่ดี
อืม
เนาะนะครับอย่างเช่นแบบถ้าเรามีคอนโดอยู่อาสยาม ผลตอบแทนคาดหวังควรเป็นเท่าไหร่ดีบางครั้งก็พูดยากนะครับเพราะถ้าเกิดเราใส่อัตราผลตอบแทนคาดหวังตามอำเภอใจของเราเนี่ย ราคาที่เราได้อาจจะไม่ใช่ราคาที่สามารถซื้อขายได้จริง เพราะว่า ในตลาดเขาไม่ได้คาดหวังผลตอบแทนแบบนี้ นะฮะนะเพราะว่าถ้าเกิดเรา เข้าใจในโลกของผลตอบแทนเนี่ยนะครับต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดอสังหาริมทรัพย์ไหนมีความเสี่ยงต่ำ ความต้องการผลตอบแทนของนักลงทุนหรือผู้ซื้อมักจะต่ำไปด้วยนะครับเราอย่าไปใส่ การคาดหวังผลตอบแทนสูงนะครับด้วยเหตุนั้นเองครับก็เลยมีการ คิดอีกวิธีการหนึ่งน่าจะง่ายกว่าที่เราจะต้องไปประเมินหาผลตอบแทน ก็คือเขาเรียกว่า gross rent multiplier นะครับก็คือพูดง่ายๆครับลองไปดูว่า อสังหาริมทรัพย์เนี่ยในทำเลที่ตั้งนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ นะครับเขาปล่อยเช่ากันได้ราคาไหน และส่วนใหญ่ เขา มีมูลค่าเท่าไหร่กันที่เขาตั้งราคาขายแล้วก็แค่เอาราคาขายหารด้วย ค่าเช่าที่ได้ต่อเดือนนะครับแล้วก็อาจจะได้ตัวคูณมานะครับพอไอ้ตัวคูณเนี่ยหรือที่เราเรียกว่า multiplier เนี่ยเราก็อาจจะลองไปหาตัวคูณจาก หลายๆอสังหาในทำเลเดียวกัน นะครับแล้วค่อยเอาตัวคูณเนี้ยนะครับมาใช้ในการประเมินอสังหาริมทรัพย์ที่เราสนใจ นะฮะ วิธีการนี้นี่มันเหมือนการประเมินหุ้นไหมครับอาจารย์คณิต
อันนี้มันคล้ายๆกับเป็น yield ครับถ้าเปรียบเทียบกันเนาะเหมือนกับว่าอ่าเราซื้อมาแล้วได้ค่าเช่าเนี่ยค่าเช่ามันก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อต่อต่ออ่าปีได้นะครับ
อืมครับ อืม
ก็มีความคล้ายๆมีความคล้ายๆกับหุ้นจะแตกต่างกันตรงนิดนึงว่าเราเอารายได้มาเทียบนะไม่ได้เทียบกำไรนะครับแต่หลักการคล้ายๆกัน
ครับ
ก็เราว่าเป็นเพราะว่าในแวดวงอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องของเราบริหารนะครับแต่เวลาคนเช่าเขาก็คิดค่าเช่าคิดว่าก็คอนโดประมาณอย่างเงี้ยหรือบ้านประมาณอย่างเงี้ยเขามีหลายที่ให้จ่ายให้เลือกได้เขาก็เลือกอันที่ค่าเช่าเหมาะสมกับเขาที่สุด
อืม อืม
งั้นสำหรับเราค่าใช้จ่ายจะบริหารยังไงนี่เป็นเรื่องของเราฐานะเจ้าของละแต่คนเช่าเขาดูจากค่าเช่านั่นแหละดังนั้นอ่าก็เลยเอาตัวค่าเช่าโดยที่ไม่หักค่าใช้จ่ายหรือคำว่า
อืม ครับ อืม
gross rent เนี่ยก็เป็นตัวสะท้อนอันนั้นนั่นเอง
อืมครับผม ก็อันนี้ก็เป็นวิธีที่สามนะครับนะแล้วก็วิธีที่สี่ครับผมที่ สามารถนำมาใช้ในการประเมินมูลค่าอสังหาริมทรัพย์ได้เหมือนกันเขาเรียกว่า cost approach นะครับซึ่ง cost approach เนี่ยนะครับเวลาประเมินเขาเรียกว่าเป็นการประเมินว่าถ้าวันนี้เราจะต้องสร้างอสังหาริมทรัพย์นั้นขึ้นมาใหม่นะครับเราจะเสียเงินเท่าไหร่
อืม
อ่านะครับจะอ่าแตกต่างจากที่ผ่านมานะครับอ่าอันนี้ก็จะเหมาะสมกับกรณีที่บางครั้งเวลาเราประเมินอสังหาริมทรัพย์ที่ยังไม่ได้ก่อสร้างเนี่ยนะครับนะแต่เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มันสร้างเสร็จอยู่แล้วเนี่ยนะครับ cost approach มันก็จะเป็นตัวช่วยเราว่าเออถ้าเกิดเราจะต้องสร้างแบบเดิมนะครับต้องเสียเงินเท่าไหร่กันแน่อย่างเช่นเนี่ยถ้าณวันนี้เสียเงินสร้างบ้านเนี่ยจะเสียหนึ่งล้านเสียเงินปรับปรุงอีกสี่แสนใส่สระน้ำใส่สปริงเกอร์ก็เลยทำให้มูลค่าบ้านทั้งหมดเนี่ยพอรวมกับต้นทุนในการก่อสร้างทั้งหมดอาจจะกลายเป็นสี่ล้านก็ได้ทั้งๆที่อย่าลืมว่าอันนี้ทั้งๆที่บ้านหลังนั้นอาจจะเป็นบ้านเก่านะฮะอาจจะเป็นบ้านที่ผ่านมาแล้วหลายสิบปีแต่จะสังเกตเห็นครับว่าเวลาเราประเมินตรงนี้นะครับเราอาจจะต้องมีการหักค่าเสื่อมบางส่วนด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราประเมินบ้านเนี่ยอันนี้ไอ้สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นซึ่งเป็นมูลค่าก่อสร้างเนี่ยมันเป็นมูลค่าบ้านใหม่นะครับแต่ว่าเราจำเป็นต้องไปหักค่าเสื่อมของบ้านที่เรากำลังประเมินด้วยนะครับนะก่อนที่จะไปรวมค่าที่ดินที่มันไม่เสื่อมนะครับก็จะได้มูลค่าบ้านทั้งหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็น cost approach
ครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับบาง
ทีนี้การประเมิน
หุ้นก็จะมีแบบวิธีที่เรียก replacement cost approach เนาะว่าวันนี้ประเมินมูลค่าบริษัทนี้ถ้าเกิดสร้างบริษัทใหม่ขึ้นมาด้วยต้นทุนวันนี้เลยมันต้องมูลค่าประมาณต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับนี่เป็นหลักการคล้ายๆกันก็อาจารย์รุ่งเกียรติก็เลยก็เลยได้ได้เล่าไปตะกี้แล้วว่าบ้านถึงบ้านจะเป็นบ้านเก่าก็เถอะต้องใช้ราคาสร้างบ้านใหม่นะก็หลักการก็คือ
ครับ อืม
replacement cost วันนี้เนี่ยนะครับจะจะได้บ้านอย่างนี้นะครับณวันนี้เลยต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่แล้วก็ปรับเรื่องสภาพเก่าแล้วไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าต้นทุนต้องเป็นต้นทุนปัจจุบัน
ครับ อืม อืมทีนี้เวลาเราประเมินมูลค่าอสังหาเนี่ยพอเราใช้สมมติวันนี้ผมเอามาแค่สี่วิธีนะครับเราใช้ทั้งสี่วิธีเนี่ยเราก็อาจจะได้มูลค่าอสังหาที่ไม่เท่ากันเนอะนะครับซึ่งอันเนี้ยในความเป็นจริงมันก็คือเป็นศาสตร์และศิลป์ของการประเมินมูลค่าพอสมควรนะครับนะก็ต้องอยากจะอธิบายแล้วทุกท่านได้เข้าใจนะครับเวลาเราจะซื้ออสังหาเราอาจจะไม่ได้ซื้อเพื่อปล่อยเช่าเราอาจจะซื้อเพื่ออยู่อาศัยแต่เวลาเราจะประเมินว่าเราจะซื้อราคาเท่าไหร่ดีเนี่ยก็หนีไม่พ้นที่บางครั้งเราอาจจะต้องใช้วิธี income approach ก็ได้เพราะว่า income approach มันก็เป็นวิธีสำหรับการประเมินราคาตลาดของคนบางคนที่เขาก็เล็งอสังหาริมทรัพย์ที่เราอยากจะซื้อเหมือนกัน นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในชีวิตจริงนะครับเราก็จะประเมินจากหลายๆตัวเลขตรงนี้นะครับเพื่อให้เราเนี่ยได้กรอบของราคา นะครับราคาต่ำสุดราคาสูงสุดแล้วพอเราได้กรอบราคาตรงนี้ ก็จะเป็นราคาที่เราสามารถเอาไปต่อรองนะครับกับทางผู้ขายได้ นะครับนะแล้วเราก็จะได้ไม่หลงกลนะครับไปเผลอซื้อราคาอสังหาริมทรัพย์ที่อาจจะราคาสูงเกินจริงได้ นะครับนะ ก็สุดท้ายนะครับที่อยากจะฝากไว้ก็คือวันนี้เนี่ยเราพูดในหลายประเด็นว่าอสังหาริมทรัพย์เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับมีความต้องการต่อเนื่องอะไรต่างๆแต่ก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าในโลกอนาคตนะที่วันนี้เราเห็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Aging Society นะครับมันนำมาสู่ความต้องการอสังหาที่น้อยลง หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ ที่มันก็จะทำให้ ทำเลบางที่ตั้งนะครับจากเดิมที่อาจจะเคยโอ้โหมีแต่ทุกคนอยากไปอยู่นะครับอย่าง แอล เอ นี่ทุกคนน่าจะอยากไปอยู่มากวันนี้ก็อาจจะราคาตกต่ำลงแล้วก็หายไปได้นะครับ นะก็เป็นสิ่งที่เวลาเราซื้ออสังหาริมทรัพย์ต้องเอาเข้ามาวิเคราะห์ร่วมด้วยเสมอนะครับอย่าดูเฉพาะแค่ในเชิงตัวเลขอย่างเดียว ครับ ก็วันนี้น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ